โอเคนะคะ มาต่อกันที่ไรโบโซมออร์แกเนลที่สามที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นนะอ่ะทีนี้มาดูไรโบโซมนิดนึงนะคะ ก่อนจะเริ่มเรียนทวนหน่อยนะคะ ไรโบโซมสร้างมาจากออร์แกเนลที่ชื่อว่า Golgi body ใช่ไหมคะ โดยนะคะ อาร์ อี อาร์ เนี่ยสร้างโปรตีนขึ้นมานะคะ แล้วก็เติมสารเรียบร้อยแล้วส่งไปให้กับ Golgi body Golgi body ก็ตกแต่งเติมสาร แล้วหลุดออกมาในรูปถุง vesicle แล้วกลายเป็นไรโบโซมในที่สุดนะ ซึ่งไรโบโซมเนี่ยนะคะ ภายในเนี่ยนะคะ จะประกอบด้วยเอนไซม์มากมายหลายชนิดนะคะ ซึ่งถุงด้านในเนี่ยจะมีความคงทน เพราะว่าด้านในเนี่ยบรรจุเอนไซม์ก็ต้องมีความคงทนในการที่จะไม่โดนกัดกร่อนด้วยเอนไซม์ที่บรรจุเอาไว้นะคะ โดยเอนไซม์มีหลายชนิดมาก เขาบอกว่าประมาณ ห้าสิบ กว่าชนิดที่บรรจุอยู่ในนั้นนะ ทีนี้ข้อสำคัญที่ควรจะจำเลยก็คือไรโบโซมพบได้เฉพาะในเซลล์สัตว์เท่านั้นนะ ยูคาริโอตที่เป็นเซลล์สัตว์เท่านั้นนะคะ หน้าที่คือฉายาคือเป็นผู้ย่อยสลาย ย่อยสลายสิ่งที่เซลล์ไม่ต้องการหรือว่า เซลล์บางเซลล์เนี่ยย่อยสลายเพื่อใช้เป็นพลังงานอะไรเงี้ย ก็คือทำหน้าที่ย่อยสลายทั้งหมดทั้งดีและไม่ดีนะคะ โดยวิธีการย่อยสลายของเขาเนี่ยนะคะ เจ้าไรโบโซมเนี่ยจะทำงานร่วมกับออร์แกเนลออร์แกเนลหนึ่งชื่อว่า food vacuole นะ ซึ่งภายใน food vacuole เนี่ยจะมีอาหารบรรจุอยู่นะ โดยหลักการที่ Lysosome เนี่ยนะคะรวมตัวกับ food vacuole มันจะรวมตัวโดยวิธีการอันนี้นะ นักเรียนดูรูปนี้หน่อย อืม นะ การที่ Lysosome รวมตัวกับ food vacuole รวมตัวกับ food vacuole จะรวมตัวโดยนะคะ ไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ เออ นะคะ เป็นการรวมตัวแบบนี้เราเรียกว่า endocytosis ซึ่งแบ่งออกเป็นสองวิธีการด้วยกันก็คือแบบพิโนกับแบบฟาโกนะ แบบพิโนคือการเว้าเข้าไป เออ เว้าเข้าไปเลย ส่วนแบบฟาโกคือการยื่นเท้าเทียมออกไปล้อมรอบนะคะ นั่นหมายความว่าเจ้า food vacuole นะคะ มันอาจจะยื่นเท้าเทียมไปล้อมรอบ Lysosome นะคะ หรือว่านะคะ มันจะเว้าเข้ามาเลย แล้วก็รวมตัวกันก็ได้นะ อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ มีอะไรอีก ดูสไลด์นี้ให้หมดก่อน นอกจากนะคะมันจะรวมตัวกับ food vacuole แล้วนะคะ มันสามารถย่อยเซลล์ตัวเองได้โดยการรวมตัวกับ vesicle ที่บรรจุออร์แกเนลที่หมดอายุ นักเรียนออร์แกเนลก็มีอายุขัยของมัน ยกตัวอย่างเช่นไมโตคอนเดรียนะคะ สร้างสักระยะหนึ่งมันหมดอายุขัยแล้ว คือการทำงานมันไม่เต็มประสิทธิภาพละ เซลล์ก็ต้องกำจัดทิ้งไปแล้วสร้างอันใหม่ออกมานะคะ โดยไมโตคอนเดรียที่หมดอายุก็จะถูกบรรจุอยู่ในถุง vesicle นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็รอให้ Lysosome เนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็ย่อยสลายเซลล์ตัวเองนะ หรือสัตว์บางชนิดเซลล์ของสัตว์บางชนิดเช่นลูกอ๊อด ลูกอ๊อดเนี่ยจะเจริญเติบโตไปเป็นกบนะคะ เขาก็ต้องย่อยสลายหางของลูกอ๊อดให้หายไปแล้วกลายเป็นกบนะ ซึ่งกระบวนการที่กล่าวมาเนี่ยการย่อยสลายเซลล์ตัวเองเนี่ยนะ เราเรียกกระบวนการเหล่านี้ว่า autolysis เกิดจาก Lysosome เนี่ยย่อยสลายเซลล์ตัวเอง เราเรียกว่า autolysis นะ ทีนี้เพิ่มเติมให้คือตรงลูกอ๊อดนิดหนึ่งนะคะ การที่ลูกอ๊อดเนี่ยนะคะ ย่อยสลายหางตัวเองโดย Lysosome เนี่ยทำการย่อย เราเรียกกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของลูกอ๊อดเพื่อการเจริญเติบโตไปเป็นกบเนี่ย เราเรียกกระบวนการตรงนี้ของลูกอ๊อดว่า metamorphosis นะ metamorphosis อือฮึ นะคะโดยลูกอ๊อดนะลูกอ๊อดจะสลายหางตัวเองนะคะ โดยอาศัย Lysosome นะคะเราเรียกกระบวนการที่ Lysosome ย่อยสลายหางหางหรือว่าเซลล์ของลูกอ๊อดเองว่า autolysis มันเป็นกระบวนการสองอันซ้อนกันอยู่นะดูดีๆนะคะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะดูหน้าตานิดหนึ่ง นักเรียนดูอันนี้ นะคะนักเรียนดูอันนี้ นักเรียนจะเห็นว่านะคะรูปนี้เป็นรูปที่ครูจะให้ดูกระบวนการที่ Lysosome รวมกับ food vacuole เห็นไหมนี่คือ food vacuole นะนี่คือ Lysosome เขาก็จะมารวมกัน อันนี้รวมกันโดย จะ pino หรือ phago ก็ได้ pino คือหลุดเว้าเข้ามา phago คือยื่นเท้าเทียมไปโอบล้อมรอบนะส่วนอีกอันนึงก็คือนะคะเป็นรูปที่ถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์นะนักเรียนจะเห็นว่ามี food vacuole อยู่ตรงนี้นะข้างในก็มีอาหารที่กำลังทำการย่อยอยู่ แบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นหางของลูกอ๊อดลูกอ๊อดหางหายใช่ไหมคะหางหายแล้วพัฒนาต่อไปเป็นกบเรียกกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อการเจริญเติบโตว่า metamorphosis โดยอาศัย Lysosome ย่อยสลายเซลล์ตัวเอง Lysosome ย่อยสลายเซลล์ตัวเองเรียกว่า autolysis นะคะโอเคทีนี้ดูอีกนะคะ Lysosome เนี่ยมีหลายประเภท Lysosome มีหลายประเภทมากเลยนะ ประเภทแรกนะคะคือ Lysosome ที่เพิ่งหลุดออกมา คือหลุดออกมาจาก Golgi body นะคะ Lysosome ที่เพิ่งหลุดออกมาจาก Golgi body คืออันนี้ นะคะเห็นไหมเพิ่งหลุดออกมาเลย เราจะเรียกเขาว่านะคะอันนี้คือชนิดของ Lysosome นะ ชนิดที่หนึ่งคือเพิ่งเกิดใหม่ๆ เราเรียกว่า primary lysosome นะเรียกว่า primary lysosome ทีนี้เจ้า Lysosome primary lysosome เนี่ยก็จะไปรวมตัวเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมคะ food vacuole food vacuole เนี่ยนะคะหลุดเข้ามาภายในเซลล์นะคะแล้วไปรวมตัวกับเจ้า Lysosome ไปรวมตัวกับเจ้า Lysosome กลายเป็นรูปนี้เป็นรูปนี้นี่อันนี้คืออันรูปนี้คือกำลังรวมตัวกันนะได้ Lysosome ระยะที่สอง นะเราเรียกว่า secondary lysosome ก็ได้ นะหรือ hetero นะ hetero แปลว่าแบบผสมกันอยู่นะคะระหว่าง food กับ Lysosome heterophagosome นะหรืออีกชื่อหนึ่งคือ digestive vacuole อันนี้จะแปลกๆหน่อยแต่ digestive แปลว่าย่อยสลายนะ vacuole คือเป็นถุง นะคะก็คือเป็นถุง Lysosome ที่กำลังทำการย่อยสลายอยู่นะเสร็จแล้วเมื่อมัน digestion ก็คือกระบวนการย่อยสลายนะคะ heterophagosome ย่อยสลายเสร็จนะมันจะเหลือกากอาหาร ตรงที่นักเรียนเห็นในรูปเนี่ยคือกาก กากอาหารที่เหลือนะเราจะเรียก Lysosome นะในระยะที่นะคะมีกากอาหารย่อยไม่หมดเนี่ยเหลืออยู่ เราเรียกมันว่า residual body นะเราเรียกว่า residual body ทีนี้ residual body เนี่ยก็จะทำการขับอาหารออกไปนอกเซลล์โดยวิธีแบบ exocytosis ต่อไปนะคะทีนี้มาดู Lysosome ประเภทที่สี่ ชนิดที่สี่นะคะเป็น Lysosome ชนิดที่ย่อยสลายเซลล์ตัวเองนะคะซึ่งทำให้เกิดกระบวนการ autolysis อ่ะเออกระบวนการ autolysis นะ Lysosome ชนิดที่สี่ที่ย่อยสลายเซลล์ตัวเองเนี่ยนะคะมีชื่อเรียกนะคะว่า autophagosome auto แปลว่าตัวเองด้วยตัวเองนะเหมือน automatic อัตโนมัติเนี่ย autophagosome นะคะหรืออีกชื่อหนึ่งคือ autophagic vacuole ซึ่งนักเรียนจะสะดวกใช้ชื่อไหนก็ได้ แต่เป็นครูครูว่าชื่อแรกนะ autophagic นะคะ vacuole โอเคนะนี่ก็คือ Lysosome ทั้งหมด สี่ ชนิด ชนิดที่หนึ่ง primary lysosome เพิ่งสร้างเกิดใหม่ ชนิดที่สอง คือ Lysosome ที่ไปรวมตัวกับ food vacuole ชนิดที่สาม คือ Lysosome ที่ย่อยสลายแล้วเหลือกากอยู่ข้างในแล้วขับออกไปนอกเซลล์ ชนิดที่สี่ คือ Lysosome ชนิดที่ย่อยสลายเซลล์ตัวเองนะคะโอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ Lysosome โอเคนะคะ จบไป ต่อมามาต่อที่ออร์แกเนลที่สี่ค่ะ ออร์แกเนลที่สี่ที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น เราเรียกว่า vacuole vacuole เนี่ยนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆ vesicle แต่มีขนาดใหญ่กว่านะคะ มีหลากหลายหน้าที่ตามแต่ชนิดไป มีสามชนิดนั่นแหละ ดูชนิดแรกนะ เราเรียกว่า food vacuole food vacuole เนี่ยนะคะพบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะ แต่ในเซลล์สัตว์จะเห็นชัดเจน ในเซลล์พืช ในเซลล์พืชก็เห็นเหมือนกัน แต่มันจะมีขนาดเล็กนะคะพบในโปรโตซัวนะคะ เซลล์สัตว์ แล้วก็เซลล์สัตว์ชั้นสูงที่กินสิ่งแปลกปลอม ทีนี้เพิ่มให้เซลล์สัตว์ชั้นสูงที่กินสิ่งแปลกปลอมนะ มีชื่อเรียกเฉพาะว่า อ่า phagocytic cell เออ พวก phagocytic cell นะ เซลล์สัตว์ชั้นสูงที่กินสิ่งแปลกปลอม เช่นอะไร เช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่า lymphocyte เออ นะคะ ทีนี้นะคะ อีกชนิดหนึ่งคือ sap vacuole นะคะ sap vacuole เนี่ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่คือพบพบในเซลล์พืชก่อนนะ ทำหน้าที่สะสมสารต่างๆ คล้ายๆกับห้องเก็บของอะค่ะ เออ โดยลักษณะสำคัญคือพวก sap vacuole เนี่ยจะมีเยื่อหุ้มที่ยืดหยุ่นได้คล้ายๆลูกโป่งนะ เรียกว่า tonoplast คือมันขยายขนาดได้ ซึ่ง sap vacuole เนี่ยนะคะ เกิดจากการที่มีตอนเซลล์พืชเกิดใหม่เนี่ย vacuole มันก็เป็น vacuole ขนาดเล็ก แล้วมันก็หลายๆ vacuole มารวมตัวกันกลายเป็นถุงขนาดใหญ่ เราก็เรียกว่า sap vacuole ซึ่งบางทีเนี่ยมันกินเนื้อที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเซลล์พืช เราก็จะเรียกว่าเซน อ่า central vacuole ก็คือมันจะอยู่กึ่งกลางเซลล์พืชเลยนะคะ หน้าที่ก็คือทำหน้าที่ในการเก็บนะทั้งสิ่งดีและไม่ดีเช่นน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือว่าอ่าซูโครส กรดมาลิก เก็บซูโครสนะคะ กรด malic acid ในพืช ซี สี่ นะ เป็นกรดชนิดหนึ่งที่พบในพืช ซี สี่ เก็บน้ำมันหอมระเหย เก็บสารอินทรีย์นะคะ เก็บอะไรอีก เก็บสารสีนะ สารสีเช่น แอนโทไซยานิน ที่ทำให้พืชมีสีม่วง สีน้ำเงินพวกเนี้ยนะคะอ่ะสุดท้ายนะคือ contractile vacuole contractile vacuole เนี่ยนะคะ เป็น vacuole ที่พบในโปรโตซัวน้ำจืดเท่านั้น นักเรียนนี้ต้องดอกจันไว้เลยนะว่าเฉพาะน้ำจืดนะทำหน้าที่คือรักษาสมดุลนะของเซลล์ หรือว่าขับน้ำส่วนเกินออกนั่นเองนะ แล้วยังเกี่ยวข้องกับการขับแอมโมเนียด้วยนะคะ แอมโมเนียในพวกโปรโตซัวน้ำจืด ขับเกี่ยวข้องกับการขับยังไงนะ ก็คือ โปรโตซัวน้ำจืดเนี่ยนะคะนักเรียนดูรูปนี้เนี่ยอันนี้คือพารามิเซียม ยกตัวอย่างเช่นพารามิเซียม ที่ลูกศรชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยคือ contractile vacuole นะน้ำจะถูกขับออกทางรัศมีตรงนี้คล้ายๆคล้ายๆพระอาทิตย์เนี่ยนะคะ โปรโตซัวน้ำจืดเนี่ยจะต้องมีการรักษาสมดุลของน้ำภายในเซลล์ตลอดเวลา เนื่องจากว่ามันอาศัยอยู่ในน้ำจืดนะน้ำจืดแปลว่าน้ำมาก ถูกไหม น้ำมากเทียบกับในเซลล์เนี่ยคือน้ำน้อย ดังนั้นมันจะเกิดกระบวนการออสโมซิสของน้ำเข้าไปเข้ามาภายในเซลล์ตลอดเวลาเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดมันไม่ยอมขับน้ำออกสุดท้ายเซลล์จะเต่งแล้วก็แตกแล้วมันก็จะตาย ดังนั้นมันจึงต้องอาศัย contractile vacuole ในการบีบน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายอยู่เสมอนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของ contractile vacuole
ที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ คือการทำงานของ Contractile Vacuole ในโปรโตซัวน้ำจืด
รูปนี้ที่เห็นก็คือ sap vacuole หรือเราจะเรียกว่า central vacuole เพราะมันอยู่กึ่งกลางเลย รู้ไหมเนี่ยว่าอันนี้คืออะไร รูปนี้คือนิวเคลียสนะคะในเซลล์พืชเนาะ อันนี้นะคะก็ให้เห็น vacuole นะ นี่คือ vacuole ส่วนที่นักเรียนเห็นตรงนี้บิดเบียดเบียดอยู่ข้างเซลล์คือนิวเคลียส vacuole ใหญ่มากในเซลล์พืชนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ food vacuole food vacuole ไม่มีในรูปนี้ แต่เหมือนครูแทรกไว้ให้เลยแป๊บนึงนะ นี่ไง อันนี้ food vacuole ขนาดเล็ก อันนี้ถ่ายด้วยกล้องจุลทรรศน์ที่ขยายสูงสุดแล้วนะคะ โอเคนะ ต่อมาค่ะ ต่อมาสุดท้ายแล้วคือออร์แกเนลที่ห้านะ ที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นคือ peroxisome ทีนี้ peroxisome เนี่ยมีหลายชื่อเหมือนกันนะ จะเรียก peroxisome แต่เป็นชื่อที่คุ้นเคยบ่อย peroxisome เนี่ยไม่ค่อยเจอในข้อสอบ แต่ถ้าเกิดว่ามันฟลุกเขาออกมาเนี่ย อย่างน้อยเราก็มีความรู้มันจะได้ไม่รู้สึกเสียดายนะ อีกชื่อหนึ่งคืออ่า glyoxysome อืม glyoxysome นะ แล้วก็หรือว่าเขาจะเรียกว่า microbody ก็ได้ จะเรียกชื่อไหนก็คือเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะคะ พบมากในเซลล์ตับและไต เออ ในเซลล์ตับและไต โดยในเซลล์ตับเนี่ยนะคะเขาบอกว่าในเซลล์ตับเนี่ยเขาค้นพบว่ามีออร์แกเนลชนิดนี้อยู่มาก ซึ่งน่าจะเกี่ยวข้องกับการกำจัดแอลกอฮอล์นะคะ ทำหน้าที่นะคะภายในเนี่ยคล้ายๆไล Lysosome นะคะแต่ว่ามันจะบรรจุเอนไซม์คนละชนิดกันหน้าที่ก็จะต่างกันออกไป จะบรรจุเอนไซม์หลายชนิดมากนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเอนไซม์ประเภท oxidize นะ oxidize เอนไซม์ยกตัวอย่างเอนไซม์ประเภท oxidize ก็คือพวก catalase นะเอนไซม์ที่ชื่อว่า catalase ซึ่งนะคะมันจะเกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์แล้วก็กำจัดสารที่ชื่อว่าไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ให้กลายเป็นน้ำและออกซิเจน นะซึ่งไฮโดรเจนไฮโดรเจนเนี่ยนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยเป็นอันตรายเป็นอันตรายต่อเซลล์มากนะคะ แต่ว่า Peroxisome เนี่ยจะทำหน้าที่กำจัดทิ้งไปได้นะนอกจากนั้นนะคะยังเกี่ยวข้องนะคะกับการย่อยสลายไขมันนะย่อยสลายไขมันเราเรียกกระบวนการที่เซลล์เนี่ยนะคะ สลายไขมันให้ได้ไปเป็นพลังงานเนี่ยนะเราเรียกว่า beta oxidation เกี่ยวข้องกับกระบวนการ beta oxidation ด้วย นะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับ กระบวนการเปลี่ยน ไขมันนะคะ ไปเป็นคาร์โบไฮเดรตในเมล็ดพืชนะที่กำลังงอก ดังนั้นเราจะพบ Peroxisome เนี่ยในเมล็ดพืชเนี่ยที่กำลังงอกด้วยนะเปลี่ยนกรดไขมันให้เป็นคาร์โบไฮเดรต มีหน้าที่อะไรอีกนะหน้าที่หน้าที่หนึ่งคือเกี่ยวข้องกับกระบวนการหายใจแสงในพืช ซี สาม เราเรียกว่ากระบวนการ photorespiration นะคะซึ่งมันเป็นกระบวนการในพืชพืชนะที่ พืชเนี่ยสังเคราะห์แสงและหายใจในเวลาเดียวกันนะก็ไม่ลงรายละเอียด เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหน้าที่หลักๆ หน้าที่หลักๆเนี่ยคืออีตัวเนี้ยกำจัดสารพิษที่อยากให้หลักจริงคือกำจัดสารพิษกำจัดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ นะคะแล้วก็ในเซลล์ตับไตเนี่ยกำจัดแอลกอฮอล์นะคะ beta oxidation แล้วก็ photorespiration นะรวมถึง เปลี่ยนกรดไขมัน เปลี่ยน fatty acid นะ A ใส่หมวกแปลว่าย่อมาจาก acid นะให้กลายเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วคาร์โบไฮเดรตเนี่ยนะก็เปลี่ยนต่อไปเป็นพลังงานที่ใช้ในการงอกของเมล็ดต่อไปนะก็เกิดโดย Peroxisome นี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จบที่นะคะออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้นนะซึ่งในคลิปนี้ก็คือมี Lysosome มี Vacuole แล้วก็ Peroxisome คลิปต่อไปเราจะขึ้นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นกันนะคะนักเรียนรอติดตามค่ะสวัสดีค่ะ